มีรูนะ มีรูนะ
อ้าวโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง แล้วเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ โอเค ไปดูคลิปต่อเลย
ไปครับ
เฮ้ยน้องคนนี้ตามไปทุกด่านเลย ขออยู่ได้
เป็นเด็กกบอกครับ
เมื่อไหร่แอลเวอร์จะไปตัดอยู่แบงคอกหน่อย
เคยเนี่ยพี่อาคาริชุดชุดไทยอ่ะ
ชุดไทยใส่สบายเลยเหรอ
ใช่พี่เป็นผีนางรำอ่ะ
คือเบียร์จะเห็นนั่นน่ะอะไรอ่ะ หมีพลังทั่วโลก
ทำอะไรมันต้อง
My wingman.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่มันใช้ปืน
หิวไหมมีหิวไหม
โอ้โห
หิวไหม
อยู่ไปแล้ว
ตรงนี้ตัวนึงอยู่นี่ไม่ฮิวหน่อยดิฮิวหน่อย
อยู่ไปแล้ว
One enemy remaining.
ตัวนี้ Sheriff
ไว้เจ็บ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 
เอา เอาหัวโมงมาทำไม
โผล่มากลางหัวแบบนี้
ปืนครับซื้อปืนครับซื้อปืนครับ ทุกคน
ปืนเลยเหรอ
ซื้อการเดีย
ซื้อเลยซื้อเลย
เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ เราจะไปชนะมัน
ได้ครับ
นี่ถือว่าเป็น mindset ของผู้นำ
แต่คนเข้าคือเพียวไปเลย
นะพี่โอ้ตายแบบควายควายป้าได้ปืนหนึ่งกระบอกครับเก็บเก็บ
เดียวเม็ดเดียวเลยเหรอ อยู่นี่เยอะอยู่นะนะ มันต้องมาเก็บปืน
Sit down.
ไม่โดนด้วยเนี่ยอุ้ย สวยสวยมามามาตามมาครับตามมาครับตามมา
ไปนะครับไปนะครับไปนะครับ
มีรูนะมีรูนะ
อ้าวโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บ
แล้วรู
Cypher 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 ไอ shotgun บอกว่าวะ
ใช่ใช่
Wingman's gonna plant spike.
ปืนหีหมา
Spike planted. Thanks, Wings.
เยอะไหลจัด
พี่มาแล้ว
One enemy remaining.
ด้าน ซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
สวย
อ่าผู้ประสบภัยคนไหนไม่มีปืนใช้เมา Sheriff ได้ครับ
ผมเอาครับผมเอา
มีปืนมีปืนให้ผู้ประสบภัยคนไหนมี shorty
shorty บุกอ่ะคือเพียวบุกลองอ่ะพี่แล้วแบบเพียว shorty ตรงนี้ปังปังปังอ่ะ
Spike drop.
นี่ทำเสียงเลย
I got the spike.
แล้วก็กลับอุ้ยเอารอไม่เล่นด้วยเอารอไม่เล่นด้วยได้ไหม
เอารอ
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลยครับไม่มีใครมาดักเราหรอกตาแรกอ่ะ
ใช่เปล่า
จะเหลือเหรอเมื่อกี้ก็ดัก มันได้ยินนะนะอยู่กลาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Dizzy's up top.
Somebody's there.
ตายเลยปะ
ไว้
เข้าเอเข้าเอ
ไปไปไปครับไปไปไปเดี๋ยวเป็นตัวไก่นะเนี่ยไอ้เหี้ยจิ๊กไก่ไก่เย็นเนี่ย
ไอ้ยะ
One enemy remaining.
เอาเจ๊จูเอ
มามามา
thirty seconds left.
สวย
ตอนมันจนเลยทีเนี้ยอ้าวไม่จนนี่หว่ามันซื้อแบบไม่เต็ม
ตัวดักจริงด้วยนี่ใครบอกไม่มีดักนะ
แต่เมื่อกี้
เบียวเบียวบอก
เฮ้ยไม่แต่เมื่อกี้ตอนดูผมเดินเช็ค
ตอบได้นะ
มันเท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 
ค่อยๆก่อนก็ได้เพียวค่อย
เฮ้ยเพียวเพียวโอ้ยสวยเพียวเอาไงเพียว
ๆมีหลักไฟ
เอ้ยโดนมึงเมา
อยู่อยู่อยู่ด้านในตัวหนึ่งด้านในตัวหนึ่ง
สองลิงสองสองลิงสอง
Wingman's planting.
ลิง เออลิงลิงสองตัวนะมีเลน่ากับเลน่ากับ
Spike planted. Thanks, Wings.
เฮ้ยยังไม่มีคนเข้าไปเคลียร์เหรอ
ยังจ้ะ
มันเดินอยู่ในแบบอะเมื่อกี้
Last player standing.
ที่เดียวกัน
พี่โดนพี่
One enemy remaining.
อ่าเรียบร้อยล้อหลอก
เดินออกมาละ
Fake teleport.
ไอ้ยา
คม
So I saved the day.
คมจีจี
ครับ
นัดเก่งเกิน
Ain't no way.
Yeah, yeah, yeah.
Yoru, you are cracked.
เมื่อกี้มันแบบมันแบบเฮ้ยยังไม่ดูหน่อยว่าเฮ้ย
อันนี้มันโจรจริงมันโจรจริงมันโจรจริง
เหม็นเหม็นอะไรปะเหม็นกิน
มันซื้อแต่สเปกเตอร์อะเอา
คนจน เอา
แล้วเดี๋ยวเนี่ยภาพเดิมอ่ะคือมันเชอรี่นัดเดียวปัก
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งนะหนึ่งสองวิ่งเลย
นี่พี่
Time to jump.
ไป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 พี่พี่มีชุบพี่มีชุบพี่มีชุบ
เฮ้ยหลัง back site back site Jett back site
Wingman's gonna plant spike.
สวยสวย
มีเลน่าตัวนึงตายตายตายเลน่าตายเลน่าตาย
Spike's ticking. Thanks, little man.
ไปไปเพียวเพียวพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
มีพี่มีมีตรงตรงนี้ตัวนึง
ช่วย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 
ไปไปไป
โดนเอ้ยไม่โดนไม่โดนเตะไม่โดน
ไม่มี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 เพียวอยู่นี่หมด
อยู่อาร์ตอยู่อาร์ต
อยู่อาร์ตอยู่อาร์ตอยู่อาร์ต
One enemy remaining.
อัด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 โอ้สวย
อาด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 
มันกระโดดหลบโปเกมอนพี่อะเมื่อกี้
แบบเฉียดนิดเดียวนะนิดเดียวแม่งรอดได้ไงวะ
เฮ้ยหรือตานี้มันจะสิบสามศูนย์หรือเปล่านะ
เฮ้ย
เดี๋ยววิ่ง
ผมอันติได้ด้วย
ได้พี่เลย
เอาเลยครับ
เฮ้ยสองตัวสองตัวอยู่บีสองตัวอยู่บี
Get out of my way.
Dizzy's up top.
เฮ้ยดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
Spike
ติดกล้องไว้ตรงไหนวะ
Thanks, Wings.
เสียงกล้องอยู่
ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
I know exactly where.
อัด
You did good.
อาร์ตหมด
อาร์ตมัน
อาร์ตหมดเลยเหรอ
อาร์ตเรา
ไม่ใช่หมายถึงอาร์ตหมดแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อ ตายไป
ตายสองพี่ตายตายสองพี่ไอ้ตายสอง
One enemy remaining.
ว้าย
เหี้ยกูหิว
ต่อยี่อุ้ย
เฮ้ย save ไอ้เหี้ยมึง save เหรอ
ไปแล้วเจอกัน
ปุ๊บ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 
เฮ้ยโอ้ออฟออฟ save ออฟ
ออฟไปไหนครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวดูไว้นะพี่เอา มันเดินกลับไปแล้วอะ
มีมีมี
อยู่ในเนี้ยพี่เอิร์ธระวังนะ
จับอยู่
ตายครับตาย
Wingman's
เปิดให้ครับเฮ้ยเหี้ยเผลอเผลอเลย
ดังเออ
Spike sticking. Mosh pit.
เฮ้ยออฟ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออฟเสียงแปลก
คิวไหมเดี๋ยวผมคิวให้
ๆอุ้ยยังโดน
ครับ
ออฟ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 
ได้ไง
เอาทีไปยิงมันทีไปยิงมัน
เฮ้ย
One enemy remaining. Last player standing.
เคยทำพี่เคยทำพี่ทำได้พี่ทำได้
พี่แผนเปิดอยู่นะ
เชียร์เล่นกับใจมันดิ
สวย
ใหญ่ชิด
Vibe check. We feeling good?
พี่แบบ
Hope so.
กระโดดเลยสิ้นหวังที่สุดอะเมื่อกี้
Hope so.
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย พี่ไอซ์ด้วย
พี่วิ่งเหมือนพี่วิ่งมาเหมือนหมูเด้งอะพี่วิ่งแบบ
อันนี้มีออฟแล้วพี่เอาไม่มีออฟแล้ว
เดี๋ยวมันจัดเอ้ยไม่ใช่จัดมันมาเชลอ่ะใส่เพียวนัดเดียวหัวไอ้ยี่ตรงนี้ไหม
อยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Dizzy's up top.
โอ้
Someone's there.
เฮ้ยเฮ้ย
Thanks, Diz. Thrash is ready.
เราเกือบหมดหมู่บ้านเลยสัตว์เดียว
ยกไหมเฮ้ยหลังมา กูหลอนอะไรวะ หลังไม่มามั้ง
Last player standing.
เฮ้ยอะไรยิงไม่โดน
เก็บปฏิไว้ดีกว่า เยอะเกิน
เทียบไปวัดกันมาเลยพี่
ได้เลย
เราเอาคิวเราเน้นสกอร์
มันย่อมันย่อ
โอ้มีหลังจริงเนี่ยมีหลังในตัว
ใช่ไหม
โอ้ยแตกแล้วพี่ไอ้แตกแล้ว
คือมันกำลังใจมาแล้วนะพี่เอิร์ธได้ตะกอน
ก็จงดับไฟมันซะ
จะกลายเป็นห้าเจ็ด
โอ้โหเยอะ
พูดอะไร
เจ็ดโลนะอ๋อตายตายละเหลือแอตตาแอตตาก็โลนะแอตตาโดนไปหกเก้า
ในนั้นน่ะเหรอ
สวย
เดี๋ยวฉีกเป้า
หลบตัวปลอมทำไม
ฉีกเป้างี้เหรอพี่เอิร์ธ
ฉีกเป้าฉีกเป้า
เฮ้ยพี่เอิร์ธ
เฮ้ยระวังนะ ระวังแถบมัน
ไม่เก่งเลย
Spike planted.
Fake teleport.
นี่ไงแล้วเนียนอะไรทีเนี้ย
ฝังลากลึกอ่ะ คือเพียวล้อให้มันกู้เลย
เมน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 
ยากเลยนะ
Last player standing.
นี่ครับ
เมนกับในไซ
เฮ้ยตีหน่อย
พลิกไม่ได้เพียวมันปรับแล้ว
ไอ้เหี้ยตรงไหนวะงงเมื่อกี้ วางเองกู
มันปรับแล้วมันพลิกไม่ได้เลย
เออใช่มันปรับแล้ว
แปดได้ไหมเดี๋ยวผมพี
ได้ครับหนึ่งสองแรก โอ้โหกูเก็บไม่ได้ด้วย
Here.
เอมีคนปะ
เพียกลับมาได้ปะกลับมากลับมาพี่เพียไป
เอครับ
เฮ้ยจะตายไอ้เหี้ยชิบหาย
Spike down mid.
ไม่เป็นไรพี่
โอ้ เมาส์พี่มันเป็นอย่างนี้อีกแล้วว่ามันชอบเบิร์นเปลี่ยนเป็นคลาสสิก แอสตาอยู่แถวแถวไอแหละ อุ้ยทีครับหน้าแอสตา
อะไรวะกูยิงเหี้ย
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรครับนี่เจอ พี่เจอ
พี่ละอ้าวหลังเพื่อน
ดูแทกตุ้ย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 
มันเดินเข้ามีดมาฟัน
เลยแบบ
เฮ้ยเหมือน
กลาง
โอเคเหมือนจะมาจาก กลางครับ
ไปนู่นน่ะดิวิ่งไปรอมั้ง
One enemy remaining.
สวยข้างบนครับสวย
สวย
เอ้า
You try to be a
มันรู้ว่าเราโผล่กลางนะ
เราก็ไปเมนกันเถอะ
มีอยู่ตัวหนึ่งพี่
ครับ
เจ็ดอยู่นู่นแหละ
ฮอเหรออ๋อ
ใช่
อุ้ยได้ผิดด้านไอ้สัตว์
อุ้ยเดี๋ยวไปชุบเพียวก่อน
อุ้ยโยรู้มันส่งมา
เขาเขาเล่นได้
เดี๋ยวรู้ฝั่งเราเยอะ
เรา
อ้าวเพียวพี่ต้องทิ้งเพียวแล้วปะ
เอาเลยพี่เอาเลยอันนี้ทิ้งง่ายกว่า
พี่ฮิวไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
Reloading.
เฮ้ยสองตัวยัดเลยยัดเลยยัดยัดเลย
เพียวดูหลังให้ผมหน่อยได้ปะ
ครับ
Thirty seconds left.
ไหวเราอยู่ลูกนินจาทีบูเลยทีบู
Like I
ยัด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 ทีหลอนแล้วทีตามหลอนแล้ว
One enemy remaining.
สวยสวยสวย
ส่งให้ส่งให้
ตัวนี้กากไอ้ยี่นี่กากเจ็บกระจอก
Wingman's gonna plant spike.
ไหลมั่วแล้วมาดิ
Spike planted.
โอ้ยนี่
อาร์ตเหรออาร์ตเหรอ
อ่าอ่าอ่า
ดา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 เจทำได้พี่เฮ้ย ค่อยๆได้พี่
เพียวตรงนี้เลยเหรอ
นะพี่พี่ระวังนะไปไอ้เหี้ย
เข้าไปแล้วปะเนี่ย
อยู่ในสโม
เฮ้ยพี่เอาหมดเลยหมดเลย อยู่ด้านหน้านั่นแหละ
ทีเจอก่อน
เช็คกันเนี่ยมันเช็คทีเนี่ย
Last player standing.
มันเห็นมันเห็น
สวย
สวย
ได้สามเก้าคือไหมเราเราต้องปัดให้เป็นสิบนะพี่
เกิดกี่รอบอะรอบเกิดสองรอบเลย
เกิดสองรอบเลยอ่ะเกิดทั้งตีพี่ทั้งตีเลย
อมตะ
คุ้มละ
น้ำชานิ้วได้
น้ำชานิ้วได้
เจ็ดมันทำหน้าไงพี่เอิร์ธ
เจ็ดตัวปะทะห้าตัวเมื่อกี้เจ็ดมันอยู่เอเนาะ
ไม่เซตด้วยมันไม่เซตนี่ด้วยวะแอตตาไม่เซตอ๋อแอตตาตาย
อย่างนี้ก็
มีไซเฟอร์นะ
เชี่ยเจ็ดเจ็ดร้อยยี่สิบ
Has targets.
เจ็ดร้อยยี่สิบอยู่ตรงลิงครับ
เฮ้ยลิงเห็นเห็น
อันตีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เมียนตีตัวตาย
เอาเพียวนี่ไงเธออินเนอร์
One enemy remaining.
นี่นี่โยเอ้ยไซเฟอร์อยู่เนี่ย
I know exactly where you are.
ไซเฟอร์อยู่นี่ไซเฟอร์อยู่นี่
บอเลยไม่ไม่ต้องรีบเฮ้ยแปลกนะแปลกนะแปลกนะแปลกอะไรอะแปลกอะไรที่เราไปแปลกไปน้อง
มีโฟเตอร์ตรงนี้
Switching sides.
เอ้ยชนะละ
Don't stop fighting.
เดี๋ยวนะนี่นี่เราแพ้มันแค่สองเราผมนึกว่าแพ้สักครึ่งครึ่งอะแต่เรามันแบบทุกยากลำบากเหลือเกิน
ทีทีมาพี่เปล่า
เอ้ยมันเซตเออะ
เซต
เซตบีดิไม่ใช่เซตเอ
บาเลอร์เฟกนิวหรอเฮ้ย
เฮ้ยแต่สแกนไม่เจอ
Sana sana.
เอ้ยไม่ตายเจ็ด
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายสักตัว
โดดเดียวเจอไหม
เกิดดีใส่มัน
Spike planted.
ไปอีกตัวนึงพี่อีกตัวนึงพี่อีกตัวนึง
เจ็ดโลพี่เจ็ดโลเจ็ดสิบสี่
เฮ้ยผมจะบอกให้มันอยู่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้โหไอ้งอ
แปลกๆนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นห้าสิบ
ไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก
ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
ไม่เชื่ออย่าลบ
มานั่นน่ะบีอ่ะ
บีเหรอบีเหินสวย
โดนโดนนะต้า
ไปไป
เฮ้ยไซเฟอร์ mid Cypher mid โอ้ยยิงทะลุ smoke
ไปไปไป
ไซเฟอร์จาก mid นะ
One enemy remaining.
ไซเฟอร์จากลิงครับไซเฟอร์จากลิง บีลิง
โอ้ย
เอามึงเดินมาไวจัง
มั่วเจติ๊ก
เอาทีทีแอบทีแอบได้รอพีก่อนรอพีก่อน
วิงแมนวิงแมนมัน fake
สวยมีปืนนะ
fake news
มีสเปกเตอร์ไม่ใช่เหรอ
สวย
มีเอมีเอ
เอไหมเจไปไป
จบสิ้นเอ้ยมีมี A ด้วยมี A ด้วย B B ดิ sorry เลยพูดผิดโอ้ย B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  โอ้ย B B B มันจ่อแล้ว มันจีหน้าหอมันจีหน้าหอ
เพี่ผมไม่ได้ดูนะกลาง
เฮ้ยมีเตียง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ยังยังมันเก็บมันเก็บมันเก็บ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอาแต่วางเอวางเอ
วางเอ
thirty seconds left. Spike planted.
สวยครับอิตโว
เฮ้ยซ้ายขวา
เฮ้ยโอ้ยสวยพี่ไอ้เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นั่นให้เดี๋ยวพี่นั่นให้
สุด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 เลยสุดสุดสุดพี่ไอ้พี่ไอ้
My buddy's defusing.
One enemy remaining.
ไม่มีไม่รู้อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่นั่นให้ว่ะเฮียเดี๋ยวพี่นั่นให้
ยัง
ฮะ
เฮ้ยทำอะไร
พี่ทำอะไรพี่ช่วยเร็วไง
ผมขึ้นลิฟต์เลยเมื่อกี้
อ๋อวอลแล้วขึ้นลิฟต์เหรอ
แต่ที่ทีทำเมื่อกี้มันไม่สามารถยิงวอลพี่ไอซ์ตอนที่ยังเป็นวอลอ่อนนุ่มได้ไง มันต้องยิงทีก่อน
เออ อันนี้อันนี้ใช่นะ
ที่พิมพ์ที่สิบสิบสิบสองสามแล้วก็ question mark
โอ้ยเพียวยา
อย่าอย่า
เฮ้ย
เซตบี
โอ้สามตัว
เฮ้ยไม่มีเลย
สามตัวสามตัวบีสาม
Up and away. Reloading. Somebody's there. On you, Mosh.
แอบเลยอะแอบอยู่เอเลยเสือโยก
ที่ฝังตัวเลย
พี่แบบว่าลงล่างแล้ว
ไซเฟอร์จะโยกแล้วไซเฟอร์ smoke
Cutting through.
One enemy remaining.
ไม่ได้โยกแล้วอย่างเงี้ย
Spike down B.
ลัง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 
ไม่เอานะไม่เอาแบบเมื่อกี้นะไม่เอาแบบทีหนึ่งแล้วเพนะเมื่อกี้